สวัสดีครับสวัสดีลูกเพจบูคาเซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมเซลเอบูคาเซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆไว้ให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นเดือน 6 นะครับผมมิถุนาเดือน 6 นะครับผมลูกค้าสามารถเข้าไปดูหน้าเพจได้เลยนะครับผมมีลูกค้ารีวิวให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมว่าออกรถรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เรามีฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีให้ลูกค้าส่งรถรับรถถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นของเดือนมิถุนายนนะครับผมจองรถเพียง 666 บาทเท่านั้นเองนะครับผมจากปกติ 2,000 บาทนะครับผมก็ถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจได้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่สนใจที่จะออกรถกับเต็นท์บูคาเซ็นเตอร์นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจบูคาเซ็นเตอร์นะครับผมเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมฝากอีกนิดนึงนะครับผมฝากไปติดตามทั้งเพจนะครับผมช่องทางการติดต่อต่างๆของเพจบูคาเซ็นเตอร์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับผม YouTube นะครับผม Instagram นะครับผมยังไงก็ฝากเข้าไป ติดตามด้วยนะครับผมจะมีข่าวสารอัปเดตให้ตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้เซลเอ ลาไปก่อนนะครับผมเดือนหน้าเราจะมากับโปรโมชั่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย